กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับท่านผู้ชมครับการที่ประเทศไทยของเรานั้นจะได้ประโยชน์จากการที่เราเดินหน้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องทำให้เกิดความเชื่อมโยง เมื่อเกิดความเชื่อมโยงขึ้นเนี่ยโดยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เนี่ยประเทศไทยสามารถเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคนี้ได้เลยนะครับ การเชื่อมโยงนั้นมีหลายระดับด้วยกันนะครับสิ่งที่เราเห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือว่าตอนนี้เราพยายามที่จะเชื่อมโยงทางด้านกายภาพด้วยการลงทุนทางด้านระบบขนส่งคมนาคมโลจิสติกส์นะครับตรงนี้ก็จะทำให้ เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจการคมนาคม นะครับแต่ว่าความเชื่อมโยงอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเกี่ยวข้องกับทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมคนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจุดที่สำคัญเนี่ย ภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยจะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานนะครับในแปดสาขาวิชาชีพซึ่งเราก็จะเตรียมต้องจำเป็นจะต้องเตรียมทั้งในแง่ของปริมาณและคุณภาพนะครับสำหรับ วิชาชีพในแปดสาขาวิชาชีพก็คือวิศวกรรมการสำรวจสถาปัตยกรรมแพทย์ทันตแพทย์พยาบาลบัญชีการบริการและการท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้เราจะเตรียมในเชิงคุณภาพได้อย่างไรเราต้องพยายามทำให้วิชาชีพต่างๆโดยเฉพาะแปดสาขาวิชาชีพเนี่ยได้มาตรฐานตามกรอบคุณวุฒิของอาเซียนนะครับซึ่งตอนนี้ ทางกระทรวงศึกษาธิการก็พยายามเร่งรัดให้มีการพัฒนากรอบคุณวุฒิแห่งชาติที่สอดคล้องกับกรอบคุณวุฒิของอาเซียนนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ คนที่อยู่ตามขอบชายแดนเนี่ยเราต้องพยายามทำให้คนของเราเนี่ย มีความเชื่อมโยงนะครับทั้งทางด้านธุรกิจทางด้านวัฒนธรรมทางด้านการศึกษาเนี่ยกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์ทั้งทางด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการบริการการลงทุนและทำให้การค้าชายแดนเนี่ย ได้รับประโยชน์เต็มที่ แล้วที่สำคัญที่สุดก็ทำให้เมืองเหล่านี้เนี่ยเป็นเมืองการศึกษานานาชาติก็ได้นะครับซึ่งก็จะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาใช้บริการกิจการทางการศึกษาในประเทศไทย เรามักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า มีความสามารถทางด้านภาษาไม่ดีพอนะครับทักษะทางด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้ก็จะจำเป็นจะต้องมีการรณรงค์มีการ ดำเนินการกันอย่างจริงจังนะครับโดยมีแผนงานต่างๆที่จะต้องเตรียมการเพื่อให้เรามีความพร้อมทางด้านนี้นะครับยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยมันจะต้องทำให้เกิดความร่วมมือกับภาคเอกชนและสถาบันการศึกษานะครับในการวางแผนการผลิตและการพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพแล้วก็มีปริมาณเพียงพอสอดคล้องกับความต้องการของระบบเศรษฐกิจภาคการผลิตและภาคการบริการ และที่สำคัญก็คือว่าต้องมองให้กว้างกว่าประเทศไทยต้องมองในกรอบของอาเซียนต้องมองในกรอบของประชาคมโลกนะครับเพราะว่าประเทศเราได้เดินหน้าเปิดประตูเต็มที่นะครับ ในส่วนที่สองที่เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งก็ได้พูดไปแล้วก็คือว่าจะทำอย่างไรที่จะยกระดับมาตรฐานวิชาชีพต่างๆ โดยเฉพาะ แปด สาขาวิชาชีพ ซึ่งจะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเสรีเนี่ยนะครับให้ได้กรอบคุณวุฒิมาตรฐานที่เป็นสากล ที่อย่างน้อยที่สุดก็ในระดับอาเซียนจะต้องเกิดขึ้นนะครับ เป้าหมายยุทธศาสตร์ที่สามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือว่า เราจะทำอย่างไรที่จะจัดมาตรฐานฝีมือแรงงานให้ดีขึ้นนะครับ เวลานี้เราปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทนะครับ ค่าแรงเราก็แพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศนะครับ ฉะนั้นการ ยกระดับขีดความสามารถมาตรฐานฝีมือแรงงานให้ดีขึ้นให้ครบทุกอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยอยู่ในศักยภาพในการแข่งขันที่ดีแล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการผลิตคนหรือกำลังคนเนี่ยถ้าระบบการศึกษาของไทยเนี่ย ไม่สามารถผลิตคนได้ทันนะครับกับ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่ง การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจโลกเนี่ยเราก็ควรจะเปิดเสรีเพื่อให้มีการนำเข้าแรงงานได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดู คนของเราด้วยไม่ให้ผลกระทบได้รับผลกระทบในแง่ของการจ้างงานนะครับ การที่เราส่งเสริมให้สถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยเข้ามาเปิดวิทยาเขตในประเทศไทยเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของเรื่องภาษาอังกฤษที่เราจำเป็นจะต้องพัฒนาฝึกอบรมคนของเราให้สื่อสารได้ดีขึ้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นนะครับเนื่องจากว่า สองถึงสาม ปีเนี่ยคงไม่สามารถทำให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลได้ดีขึ้นในทันทีแต่ว่าสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือว่า เราต้องทำการศึกษาเนี่ย โดยผ่านทางสื่อมวลชนก็คือว่ามีการสอนภาษาอังกฤษมีการทำให้เกิดความรู้ความความเข้าใจในเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยผ่านช่องทางที่ประชาชนส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงได้ไม่ว่าจะเป็นวิทยุทีวีหรือสื่อสารทั้งหลายที่จะเข้าถึงประชาชนจำนวนมากการพัฒนาหลักสูตรเฉพาะในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนั้นจะไม่เพียงพอฉะนั้น education on air เนี่ยสำคัญ การให้ความรู้การให้ข้อมูลมูลเนี่ยจะต้องผ่านทางสื่อสารมวลชนตรงนี้ก็จะได้ผลในวงกว้างมากที่สุดแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมทรัพยากรมนุษย์ของเราให้รองรับกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งสำสำคัญมากพอๆกับการที่เราต้องการให้เกิดการเชื่อมโยงทางด้าน โลจิสติกนะฮะ สำหรับในช่วงที่สองเนี่ยเราก็ได้พูดถึงในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์นะฮะในเรื่องซึ่ง เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุดในระบบเศรษฐกิจ ช่วงที่สามเราจะไปติดตามตรวจสอบความเคลื่อนไหวสถานการณ์เศรษฐกิจโลกล่าสุดกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเราจะได้เตรียมการที่จะ รับหรือประเมินได้ว่าอะไรที่เป็นความเสี่ยงอะไรที่เป็นโอกาสนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย ปตท กระทรวงสาธารณสุข สามสิบ บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.